อ่ะแต่ว่าอย่าเปิดแผลซ้ำอีกนะครับ อ่ะเอาคืนตี พันลำบิดเอาข้างมา เอาละครับเริ่มจากกระทุ้งได้บ้างครับ ฉลามดำตีไปเรื่อยอ้าวเอาเลือดยังไหลมาเป็นทางครับ
อ่าเจ้าหม่ำนะครับเออสู้แล้วครับตอนนี้ ทั้งอัดฉีดทั้งกำลังใจมากันแบบท่วมท้นเหมือนกันกดเข้าไปครับหนุ่มแน่นกว่า หัวใจมาวัดกันที่หัวใจแล้วครับ เรื่องแผลแตกนั้นเป็นเรื่อง ที่อุบัติเหตุครับวิ่งไปชนเองเอา เกมตรงนี้ครับมีสะดุดหน่อย แต่วัดกันที่หัวใจนะครับเอาบุกเข้าไปครับฉลามดำโอ้ยโดนดักแทง ขวางหน้าแม่พลำนี่ อาวุธนี่นานๆออกทีแต่ว่า ทั้งหนักทั้งแรงดูครับจังหวะกดในมาเอาฉลามดำตี
อ่าครับ
บินตีสู้แล้วครับ
ช่วงพักยกให้น้ำก็มีรางวัลนักสู้มอบให้เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านของฉลามดำกินข้าวเลือดเต็มหน้าไปหมดแล้วครับหน้าจอช่องยี่สิบสี่เปรอะไปหมดแล้ว อ้าวครับสามกำปั้นครับ แดงนั้นก่อนหน้านั้นห้ากำปั้น สีสันของสังเวียนนักสู้สังเวียนเลือด
ดันดันดันแล้วแทงด้วยซ้ายครับนี่ครับ ข้อแขนนี่ต้องแม่ฟิตซ้อมถึงนะครับพันลำไม่งั้นนี่เอาไม่อยู่นะครับ
อ่าแกะออกมาครับเปาปูสุรชาติใบสมุทร ยังลุยหน้าเหมือนเดิมครับฉลามดำ นักสู้จากกัมพูชานะครับแต่ว่ามาเติบโตมาฟิตซ้อมอยู่ที่เมืองชนครับ ในทีมของสจโหน่งครับขวาในเทลงไปอ้าว ยอดเยี่ยมมากครับไม่ซ้ำไม่เติมไม่ชาร์จนะครับนี่น้ำใจนักกีฬาครับ ว่ากันต่อครับแนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดในโลกครับ สวมนวมเต็มอย่างนี้ปีกองไหว้ครูมงคลภาพเกียรติครับ ถึงจะเรียกว่ามวยไทยไปต่อครับ ฉลามดำ
เอา
เดินติดติดเดินติดติดต้องมีลูกนำหน่อยคุณเป๊กกี้
มวย แม่จังหวะล็อกในครับตี ตอนนี้หนทางมันต้อง เริ่มเร่งกว่านี้นะครับแม่ฉลามดำนี่มัวแต่อิดอิดรอรอไม่ได้นะครับ
เอาครับแต่ว่าหัวใจยังไม่ยอมแพ้คุณพิเชษ
ตอนตอนนี้ ตอนนี้เกมอึดอัดเลยนะอ่าเอาเอาเอาได้มาหนึ่งเท ต้องไปอีกครับ ต้องได้เยอะๆเลยครับปลายยกมัดหนึ่ง ไปดัน เนื้อมาเนื้อมาซ้ายเข้า มาโดนหบดอกนี้ครับแม่
โอ้
และนี่ครับวิธีการเผาเวลาไปด้วยครับ ก็จะมีสักประมาณสักเจ็ดแปดวิแล้วครับลุยต่อ ฉลามดำจ้วงมาหนึ่งปัง โดนโดนทีเดียวเอาศอกซ้ายเอา แม่พารามนี่ก็โดนไม่ได้เหมือนกันนะครับบางทีนี่แกก็เคยร่วงมาแล้วหลายครั้งนะครับ
เออ ครับ อ่าครับยังไล่เหมือนเดิมครับฉลามดำ ไล่ต่อยแล้ว เอาครับเอาโยกดีๆครับพันลำโยกดีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ตกใจตกใจเลยโอ่
แม
้
โดนนะคุณวิเชษแต่ว่ามันโดนหัวไหล่ครับ ชงสูงกว่านี้หน่อยแล้วแม่
เกือบไปครับโอ้โห
โอ้ โหเอาครับ
ใจหายแวบเลยทีมงานทีมเชียร์ของสอสมัย นี่ครับอย่าประมาทนะครับ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับต้องมีสติมีสมาธิตลอดครับกับเกมนะครับ
อ่าถูกต้อง อ่า
อ่า
รวบไว้อย่างเดียวแล้วครับพันลำตอนนี้
เขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดครับนะฉะนั้น
อ่า
การสูงสูงก็พันลำ เดี๋ยวเออ
รวบเข้าเอวบิดออกข้างไว้ก่อน
เดี๋ยวจะล็อกถล่มเอาเอา
อ่า
บัตรหนึ่งสอง
แล้วฉลามดำก็เคยทำได้แบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
อ่าได้ใช่ครับ
ไล่ไล่แบบนี้ครับโป้งไปคู่ต่อสู้ตีลังกาครับ วันนั้นเงินอัดฉีดทะลุทะลวงเลยครับ
กรรมการสุรชาติใบสมุทรครับ ชูมือให้ทางด้านของ พลำสอสมหมายนะครับเก็บชัยชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกันนะครับ